ครับวันนี้เรามีเทคนิคการทำ สายคล้องปลายไหมคันชิงหลิวนะครับ ตรงนี้เราใช้สาย PE นะครับ ต่อด้วยสาย N นะครับผมการพับ สาย PE นะครับ ให้ได้ความยาวที่ต้องการนะครับ แล้วก็ใส่ stopper เข้าไปนะครับ2ตัวนะครับ ตัวแรกใส่เข้าไปแบบนี้นะครับผม แล้วก็ใส่เข้าไปอีก1ตัวนะครับ stopper นะครับ แบบนี้นะครับ2ตัวนะครับผม ส่วนจะเลือกใช้สาย PE กี่ปอนด์นะครับ เลือกใช้ให้เท่ากับ สาย N ที่เราใช้นะครับ นิ้วม้วนเข้าไปนะครับม้วนเป็นเงื่อนขึ้นปลายสายปกตินะครับผม ที่เขาเรียกกันว่าเงื่อนเลข8หรือว่าเงื่อนผีเสื้อนะครับ นี่นะครับก็ดึง ดึง ให้แน่น แล้วก็สาย PE นะครับ เวลาเราตัด ส่วนมากเราก็จะใช้ ไฟแช็กนะครับ ตัดนะครับ ตัดให้เหลือปลายไปนิดนึงนะครับผม ไว้สำหรับดึงออกนะครับ แบบนี้นะครับก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาสาย N นะครับ เข้ามาต่อนะครับผม สาย N ในที่นี้ผมใช้10ปอนด์นะครับ แล้วก็สาย PE ผมใช้สาย30ปอนด์นะครับ จะใหญ่ไปนิดนึงนะครับ ถ้าจะให้ดีต้องใช้เท่ากันนะครับ เท่ากับสาย N เลยนะครับ สาย PE 10ปอนด์ก็ ใช้สาย N 10ปอนด์นะครับ ใช้สายให้เท่ากันนะครับผมแล้วก็สอดเข้าไปนะครับ พับ ผูกเงื่อน เลข8เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เป็น นะครับหมุน ปั๊บนะครับแล้วก็สอด แล้วก็เอาสาย PE นะคล้องเข้ามาเหมือนกับเงื่อนลูกหมุนนะครับ เงื่อนที่เราผูกลูกหมุนนะครับ เงื่อนเลข8เหมือนเดิมนะครับ ก็ ลูดมา ลูดจัดทรงดีๆนะครับ จัดให้มัน เงื่อนมันเล็กๆนะครับผมแล้วค่อยๆลูดนะครับไม่งั้นสายเอ็นมันจะหงิกนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับเดี๋ยวสายเอ็นมันจะงอนะครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จ ออกมาก็จะประมาณนี้แล้วก็ รูด stopper นะครับ เข้ามา ปิดไว้นะครับ ให้รอยต่อมัน ตรงนั่นเองนะครับอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ ตัด ส้นมันออกนะครับ ก็จะได้สายเอ็นแบบต่อกันสวยงามนะครับแบบนี้นะครับ อันนี้ ดูเหมือนว่า สาย PE เส้นนี้จะใหญ่ไปหน่อยนะครับผมเราลอง คล้องเข้ากับ ปลายไหมดูนะครับ ไหมปลายคันชิงหลิวนะครับ นี่นะครับ ปกติเลยครับผม ทำเงื่อนเข้าปกตินะครับผมแล้วก็รูด stopper เข้าไปปิดไว้นะครับ แบบนี้ นะครับ แบบนี้เราก็จะหมดปัญหาการ สายปลายสายหงิกงอนะครับ หรือว่า ไม่คืนตัวนะครับ ถ้าเราใช้สาย PE นะครับ ก็จะ หมดปัญหาไปเลยนะครับ ตอนเราดึงออกสายก็ยังตรงเหมือนเดิมดูนะครับ ดึงออกมา สายก็ตรงเหมือนเดิม นี่ ปึ๊บ นี่ไงครับ ครับอยู่ในสภาพเดิมนะครับ ไม่ว่าจะใส่ไปกี่ครั้งกี่ครั้งนะครับ สายก็ไม่หงิกงอนะครับผม เทคนิคนี้ใช้ได้ดีทีเดียวนะครับ ผมไปเจอมาแล้วก็เอามาฝากเพื่อนๆนะครับ นาๆนะครับ โอเค นี่ บางครั้งเราใช้สายเอ็นนะครับ เข้าเงื่อนนะครับ stopper ลูดไปลูดมาสายเอ็นก็จะหงิกงอนะครับ หรือว่าเราทำเงื่อนคล้องกับ ปลายไหมนะครับ สายเอ็นก็จะหงิกงอนะครับ แต่สาย PE ไม่หงิกงอนะครับ แบบนี้นะครับผม เทคนิคนี้ใช้ได้ดีทีเดียวนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับผม ครับแต่ทางที่ดีนะครับ ควรใช้สาย PE แล้วก็ สาย N นะครับ ขนาดเดียวกันนะครับผม อันนี้สาย PE ผมค่อนข้างจะใหญ่ไปหน่อยนะครับ 30 ปอนด์นะครับ แล้วก็สาย N 10 ปอนด์นะครับ ต่อให้ดูเห็นชัดนะครับ ตอนนี้ผมไม่มีสาย N ใหญ่นะครับ มีสาย 10 ปอนด์นะครับ ก็ สาย N ตรงเนี้ยเวลา เราผูกนะครับ มันก็จะไม่หงิกงอนะครับ ผูกเข้ากับ สาย PE นะครับที่เราทำเป็นห่วงไว้นะครับ ใช้ง่ายสะดวกนะครับ นี้เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะ จบกันแค่นี้ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำ ทริค ใหม่ๆ เข้ามาให้ เพื่อนๆได้ดูอีก คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ตู้กับข้าว แม่ออนอ่ะ